สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ก็จากที่ได้เคยพูดไว้เนาะว่ากล่องต่อมาเนี่ยเราจะค่อนข้างจัดเต็มกันนิดนึง ซึ่งก็คือกล่องนี้ครับ เป็น Mega Dream ex เนาะเป็นอันเนี้ยเป็นญี่ปุ่นเลย
อันนี้มันพิเศษกว่ากล่องอื่นยังไง เพราะปกติเนี่ยกล่องมันจะเหมือนหนาเนาะ
กล่องใหญ่เนาะเพราะว่า อันนั้นอาจจะเป็นเหมือนเขาเรียกไงดีเป็นกล่องที่แบบมีเท่าไหร่30ซองเนาะต่อหนึ่งกล่อง
อืม
แต่ว่ากล่องเนี้ยก็จะเป็นกล่องที่มีแค่10ซอง ต่อกล่อง แต่ว่าทุกซองเนี่ยครับก็จะมีการันตี rarity ระดับ RR ก็คือเหมือนการันตีใบเล่นนะครับ อย่างน้อย1ใบต่อซอง
แต่ว่าอันเนี้ยจากที่ไปเหมือนไปดูมาคือมันเหมือนเอาแพ็คแบบทั้งปีที่เป็นแบบพวก
อืมใช่
common มาใส่แล้วก็เพิ่มพวกตัว Art Rare SR Super Rare แล้วก็SAR หรือพวกแบบ rare อื่นๆ แล้วที่แบบสำคัญเลยคือ rare ที่เพิ่มเข้ามาคือไอ MA
ใช่ก็ รู้สึกเหมือนว่าเขาจะการันตี1กล่อง1 ใบด้วยนะ
ใช่ การันตี1ใบต่อ1กล่องก็คือไอตัวที่เป็นท่าเหมือนใครไม่รู้ MA คืออะไรคือเหมือนยุคนี้การโปเกมอนคือจะทำให้สอดคล้องกับเกมไอ Legend CA เนาะ
ใช่ครับก็จะเน้นการเมกาหน่อย
ก็คือมันก็จะเป็นแบบโปเกมอนที่มีร่างเมกาแล้วก็เป็น art ที่แบบว่าใช้ท่าโจมตีโอ้โหผมชอบมากๆเลยตัวของเซอร์ไนท์ แต่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นที่แบบไม่ได้อยู่ในวงการจะเห็นไอตัวลิซาดอนเมกาเอ็ก
อ่า ใช่เพราะว่าฝั่งของทางภาษาอังกฤษเนี่ยจะออกมาเป็น promo แล้วนะครับไม่นะ
ก็มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะ ได้หรือเปล่าตอนแรก เราจะ plan เปิดตอนกลางเดือนใช่ไหม
ใช่ก็คือผมมีฝากเพื่อนไว้อย่างน้อยกล่องหนึ่งก็คือแบบเหมือนเรากดจาก Official เลยได้หนึ่งกล่อง
ถูกลอตเตอรี่ซะด้วย
<laughs> ใช่
ราคาป้าย
<laughs> ใช่
ส่วนอันเนี้ยเมื่อวานขับรถไปเอามา
มีคนทนไม่ไหวฮะ
ตีสอง
อืม
ราคา resale
อืม
แม่งซื้อราคาป้ายได้เกือบ3กล่องอะ
ใช่ครับราคาป้ายก็คือถ้าพูดตามตรงนะฮะราคาป้ายเนี่ยเหมือนซื้อการ์ดไทยเลยครับ อันนี้คือที่แบบซื้อมาจริงๆนะแต่ว่ามันก็จะแบบลำบากนิดนึงเพราะเขาก็จะคุมว่ากดออนไลน์ได้คนละหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ป่ะเดี๋ยวมาเริ่มเปิดกันก่อนเลยดีกว่าเฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ยไม่แข่งกันละ เราซื้อมาหารกล่องกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาแบ่งการ์ดที่เราอยากได้กันเลือกกันก่อนเดี๋ยวพี่อยากได้คือ
ใช่
SAR เนี่ยบางใบมันมูลค่าสูงเนาะอย่างตัว rare คือเมกาเกงกา
เองก้าแล้วก็เหมือนจะเป็นไคริวแล้วก็อาจจะเป็นปิกาจูเนาะ
ไคริว ถ้า3ใบนี้ได้มาเราจะขายแล้วก็อาจจะเอาเงินมาแบ่งกัน
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นใบอื่นก็เลือกพี่อยากได้เป็น
อย่าง AR
ตัว N
อ่า
เซครอมเพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาคู่กับนี่ใบนี้ มันเป็นใบที่แบบว่า
<laughs> ต่อกันนะฮะ
ต่อกันครับใบนี้เรียกได้ว่าเฮ้ยใบนี้นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูในกล้องนี้ คือราคาก่อนหน้านี้ใบนี้มันถูกมาก
ตอนนี้ขึ้นหรือยังฮะผมไม่รู้เลย
ขึ้น คือซื้อมาประมาณ 1,500 ตอนนี้นะขายกันประมาณ 2,700
แต่ 1,500 นี่ต้องบอกว่า น่าจะเป็นเกรดมาแล้วเกรด10เนาะ
ใช่เกรด10มาแล้ว แต่คือต้องอันนี้ต้องเขียน caution ไว้ก่อนเลยว่า ถ้าคุณจะเข้ามาเล่นโปเกมอนอ่ะเพื่อเอากำไรอ่ะคิดว่าอย่าเลยดีกว่า ให้เก็บไว้ชอบ คืออันเนี้ยไม่ได้ซื้อมาเพราะกะเก็งกำไรเราไม่รู้อยู่แล้วว่า การ์ดไปไหนมันจะออกมา แต่เราแค่ชอบ art เรามีกำลังซื้อเราก็ซื้อ
ตอนแรกผมก็กะจะฝากหาใบหนึ่งด้วย แต่สำหรับผมนะผมชอบแบบ ถ้าเป็นใบ AR อย่างเงี้ยผมจะอยากเก็บเป็นไม่เกรดเนาะ
อ๋ออยากเก็บใส่สมุด
ใช่เก็บใส่สมุดแบบมันเผื่อเอามาเรียงต่อกันได้ง่ายกว่าสวยกว่าอะไรอย่างงี้ครับ
อ่ะแล้วคุณอยากได้ใบไหน ผมอยากได้เซคคอมของเอ็นแล้วก็ไซดักแล้วกัน น่ารัก น้องน่ารักมาก
สำหรับผม SAR เนี่ยได้ทุกใบเลยผมชอบชอบหมด แต่ว่า AR ผมชอบมิมิคิว <laughs> เป็นพิเศษ
อ๋อมีคิวทีมร็อกเก็ต
ใช่
ถ้าได้มีคิวคุณเอาไป
ได้ล่ะแล้ว MA ล่ะฮะชอบอะไรกัน
MA ชอบเซอร์ไน
อ่า
เมกาซิมโฟนี
MA เนี่ยดอนเนี่ยอยากได้อยู่แล้ว แต่อีกตัวหนึ่งก็คือไคริวเนาะ
โอ้ใครเรียกว่า
ก็คือเป็นแต่ผมไม่รู้ราคานะ MA ไคริวแพงไหม
ที่ดูมา MA แพงแค่ดอน
อ่า
ถ้าได้ใครเรียกคุณก็เอาไป ถ้าได้สไนป์ผมขอ
<laughs>
โอเค
โอเค
อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เราจะไม่แข่งกันเนาะ มา เอามันจะมี
อ่ะงั้นผมขอเอาอันนี้เปิดซีลก่อนเลยจะได้ไว
ได้ เดี๋ยวเราแกะให้ดู ชื่อ โอเค
ๆซีลก็แน่นหนาเหมือนกันนะผมดึงไม่ออก
จะมีนี่ครับผม10ซอง น้อยๆ อย่างนี้เลย คนละ5ซองไหม
ได้
5ซองแรก5ซองหลังไปเลย
ผมยังแกะซองแว็บไม่ออกเลยฮะตอนนี้
นี่อ่ะ5ซอง ผัดกันคนละกล่อง เห็นว่าถ้าเกิดเราได้ SAR มันจะไม่ดึงพู AR เราออกด้วย ก็คือเราจะได้เป็นพวก art rare 5 4ใบเลย
อืมยอดเยี่ยม
มาดูกันครับ
ก็สมกับเป็นแพ็คสำหรับเก็บเนาะสวยงาม ฉีกง่ายเหมือนของไทยไหมฮะ
ไม่ครับฉีกยากนิดนึง
<laughs>
ชืบ อุ้ย
อุ้ยเหมือนจะได้อะไรหรือเปล่าฮะ
เหมือนจะได้ rare นิดนึงนะ
เราก็ไม่เคยเปิดเนาะไม่รู้ว่าใบอยู่ที่เท่าไหร่
ใช
อะไรยังไง
่
อุ้ยสวยนะ
อู้ สวยนะ
อันนี้ที่คุณอยากได้
แต่ว่าขอเป็น
ผมว่าแค่อย่างเงี้ยเป็นฟอยล์ก็สวยนะ
เป็นฟอยล์ด้วยสังเกตอ๋อร้านนี้
อุ้ย ตาธาตุนะครับก็
อันนี้ก็คือแบบนี้ก็หมายว่าใครเก็บสะสมอยากได้พวกฟอยล์พวกอะไรสวยๆแพ็คนี้ก็คุ้มนะ
สำหรับแพ็คก่อนๆอาจจะเป็นเหมือนเป็นลายโปเกบอลอะไรไหมฮะรู้สึก
อ๋อ N แต่ว่ามาให้ถูกใบนะ ฟืบโอเคก็อุ้ยนี่ครับนี่ก็คือ1ซองเห็นไหมคือถ้าคนที่เก็บสะสมอะพวกแบบนี้ก็โอเคนะ
อ่า มีให้เก็บอยู่ประมาณนึงเนาะ
ฟอยล์เยอะอยู่
ใช่
เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกทีหนึ่งว่าใน1ซองอะเราได้พวกฟอยล์พวกอะไรเท่าไหร่ ไปไวๆซองที่2ครับผม
นี่ไงเริ่มฉีกคุ้นมือ
เริ่มคุ้นละอุ้ย
มันมีให้อุ้ยตลอดเวลาเนาะเพราะว่า
เพราะว่ามัน
มีฟอยล์ตลอด
มีฟอยล์ทุกใบ ชุบ
อุ้ยสวยนะผมว่าธรรมดาก็สวยแล้ว
สวยอุ้ยมาแล้ว
อุ้ย
AR ไปแล้วเหมือนจะเป็น
AR หนึ่งใบครับ
MA นะเนี่ยไม่ใช่ ไอตัวนี้ชื่ออะไรนะ Gen 3
อาเกฮังหรือเปล่าฮะมันชื่อ Beauty Free เหรอไม่ใช่จำไม่ได้แล้วภาษาอังกฤษแต่มันจะเป็นคู่กันเนาะเป็น
อีกตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนผีเสื้อกลางคืน
ใช่
แล้วก็เป็น RR ใบนี้ขอร้องอย่ามาเป็น
R R นะครับ
SAR
หรอคุณไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ ผม
ผมว่าก็โอเคนะ
ใส่ sleeve กับ top load ให้หน่อยครับ
<laughs> ได้ครับ
นะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมไปต่อ ออกมา1ฮิตแล้ว เรายังเหลือ AR อีก2ฮิตไซดักมาไหม อุ้ยสวยนะ
อุ้ย
อุ้ย
มาแล้วครับ S
SAR โอ้
นี่นะฮะคุณไม่ชอบกลายเป็นของผมแน่
โอ้ย SAR แตกครับผม
รูชาบูน
เท่ากับว่า AR เรา
ได้อีก
ได้เบิร์ดนะ
ได้อีก
ตัวนี้ก็เป็น เรียกว่ามันเหมือนเป็นผมชอบคอนเซปต์การดีไซน์ของมันนะ มันคือนกซูโม่นกมวยปล้ำ
นกมวยปั้ม ใช่
โอ้ยทุกคนสวยสวยมาก
สวยมากใช่คน
สวย
ถ้าดูคร่าวๆคนอื่นอาจจะไม่ได้ชอบกันมากนะแต่ผมว่า SAR เนี่ยสวยทุกใบจริงๆฮะ
แต่เซ็งนิดนึง เกรดไม่ได้ครับใบนี้ center
หรอผมดูไม่เป็น
เบี้ยวเบี้ยวจัดเลย แต่ไม่เป็นไร SAR ก็คือ SAR ไม่เกลือแล้ว
ใส่ซอง
เรายังไม่เคยได้สิ่งที่เรียกว่า MUR อาจจะเป็น ใบนี้แพ็คนี้หรือเปล่า โห SAR แตก God Pack ด้วย เอ้ย เราลืมบอกไปว่ามี God Pack ด้วยนะครับ
ก็แพ็คนี่เขาจะใส่อะไรบ้างฮะทุกใบได้หมด
ไม่แน่มี semi กับ God อันนี้ก็เหมือนจะเป็น AR ธรรมดาชึบ อุ้ย
อ่า
art rare มาอีกใบ เป็นโปเกมอนของ N ไหมใบนี้จำไม่ได้
เออ ไม่ใช่ครับเป็นไอตัวข้างหน้าเนี่ยครับเป็นน่าจะบอกว่าเป็นร่างของฟอร์มกาล่าเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นกาล่านะถ้าจำไม่ผิด
สวย
มันคือตัวของ Gen 3อะฮะที่เป็น
อ๋อ
สลับสีไอ ซิกสกูนะฮะ
สวยมาก สวยมากครับ
ไอ้แล้วตอนผมเปิด5ซองมันจะเหลืออะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ ออกมา3ฮิตละ คุณยังเหลือ SR SR จะเป็นไอตัวละครหรือเปล่า เป็นพวกเทรนเนอร์หรือเปล่า
ได้เทรนเนอร์ก็ถ้าช่วงนี้เนาะขอเป็นคานารี่แล้วกันเพิ่งเล่น CA มา
อ๋อ
เป็นตัวจาก CA นะฮะ
ชึบอุ้ยตัวนี้ก็ฟอยล์สวยครับ
เขาเพิ่งได้ร่าง Mega เลยนะ
ใช่เหรอตัวนี้เหรอ
ใช่ คุณเตรียมดูร่าง Mega ของเขาได้เลยเป็น้การ์ด
ได สโนแลกครับผม อุ้ยนี่สวยมาก ดูทุกคน
ของบัง
ทิ้งบอกว่ามันคุ้มค่าในการเก็บอ่ะเนี่ยเป็นธาตุน้ำเห็นไหมแล้วเป็นบอลธาตุน้ำแล้วเป็นฟอยล์ทั้งใบยกเว้นในภาพอ่ะ
ของบัง
สวยนะ
เป็นฉาก background นิดนึง โอเคครับ
แล้วก็ของลีเรียก็สวยครับ ใบนี้มีมาแล้ว ฟึบฟึบอ่ะของพี่หมดแล้ว
ของผม
ห้าแพ็ค
5แพ็ค นี่นะฮะ อีก5ของผม
มาเดี๋ยวผมเอาอันนั้นมาเอากล่องมาใส่การ์ดดีกว่า
ขออนุญาตสคริปต์ ใส่การ์ดได้ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาแยกให้ทุกคนดูว่าเฮ้ย
โอเค แอบ shuffle หน่อยเผื่อได้ลุ้น
MAR เอ้ยไม่ MUR
ผมจะ MUR เป็นไคริวอย่างเดียวนะฮะ แต่ว่า
แต่ก็
จะชอบไหม ผมไม่ค่อยชอบการ์ดทองนะสิ
ไหนไหนไหน
อุ้ยทำมา นี่ผมชอบนะ การ์ดน่ารัก เราแอบดูไหม
แอบดู อุ๊ย อุ๊ย
เอ๊ะไม่ดูไม่ออกนะฮะ
ฟอยล์หลายใบนะ เพราะว่ามันฟอยล์เยอะเนาะ
โอ้ย
เหมือนจะเป็น item โอ้โหเป็นยา
ไอเทมของ N นะฮะ
อ๋อ
ซึ่งไม่รู้ชื่อด้วย
เพราะว่าเราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก
ใช่ อ่านแค่ N โนอะไรสักอย่างฮะ อ่านได้แค่นี้ เรชิลัม ก็
ยังไม่มา เอ้ย แต่ item ก็ถือว่าเป็น rate ดี เราใส่ไว้ก่อน เพราะว่ามันเป็น rate SR
ทำไมผมเปิดไอเทมแล้วเหมือนตอนได้ <laughs> เหมือนตอนได้รอบนั้นเลยนะฮะ ที่จะเห็นจุดอะไรนิดนึง
เหรอครับ ไหนครับ ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้
อ๋อเออจริงด้วยนี่ครับตำหนิโรงงาน
เหมือนเห็นนิดนึง
ไม่แน่ใจในกล้องเห็นไหม
ผมเหมือนเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เปิดมาจะเห็นของไอเทม
item ใส่ sleeve พอ
ไอเทมก็เน้นเป็นของใช้งานนะฮะ ไม่ได้เน้นไอ้นั่นมาก เย็นนะครับ ลิกด้าฮะ
ฟิเซอร์
ฟิเซอร์นี่ก็สวยนะ
อุ้ยเป็น holo ด้วยนะ
ใช่
ฟิเซอร์ของแก๊งร็อกเก็ต
อุ้ยเอนเต้ไม่รู้ว่าการ์ดใหม่ไหมนะ
เอนเต้
เพราะเหมือนเห็นในประกาศก็เหมือนเขาพูดกันดูเป็นเหมือนการ์ดใหม่เลย
งั้นอาจจะมีโอกาสได้เอามาเล่นเนาะ เล่นคู่กับเด็กไฟ
อุ้ย
อุ้ย กาชอม
ทั้งสองฮะ
น่ารักนะครับ
เทราปากรนะฮะ ก็ไม่มี มีแค่ RR เนาะรอบนี้
ฮิตเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนสรุปหนึ่งกล่อง
เฮ้ยเราต้องยังเหลือ AR อีกเนาะ
เราเหลือ AR อีกใบแล้วก็ MA อีกหนึ่งใบ
นี่ก็
เรายังเหลือความหวังที่จะเป็น God Pack อยู่นะครับ
แอบดูนิดนึง ก็เหมือนจะ
อุ๊ย อันนี้
RR ไหม
เป็นไปได้
เหมือนจะ RR
คือฮิตมันเยอะมากทุกซองมันมีฮิตหมดเลยอะ
นะครับ นี่ก็อาจบางใบอาจจะเป็นใบปกติเนาะ
ดริกทิโอ
อุ้ยทาปูโคโค่นะครับ อันนี้รู้สึกเป็นใบใหม่นะนี่ค่อนข้างจำรู้สึกเหมือนมี
ยังไม่มามา
คลิปของทางญี่ปุ่นดูให้อยู่
อุ้ย
อุ้ยอันนี้สวยนะ
เนี่ยสวยสวยสวย
ผมชอบมากเลย
เป็นธาตุไฟ
อุ้ย MA
MA มาแล้วไอตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ผมจำได้แค่ว่ามันเป็น
เกี่ยวกับน้ำแข็ง
ใช่แล้วก็เป็น เขาคือยูกิโอนนะครับ เจ้าหญิงน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวยนะมี SAR ด้วยใบนี้
อันนี้เหมือน off center อีกไหมฮะ
อันนี้ได้ดีกว่า
เซียนดูให้หน่อยฮะ <laughs>
SAR เรา
โอเคครับ วัน
อุ้ยเดี๋ยวอันนี้ต้องใส่ซองนิดหน่อย
ฝากใส่ด้วย ไม่แต่เหมือนมีรอยไหม
อุ้ยเดี๋ยวคุณลองดู ดูดิมัน
อ๋อเหมือนเขาว่าเหมือนมันมี texture ไหมนะในนี้นิดนึงนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ ตรงตัวอักษร
ไม่รู้กล้องโฟกัสเห็นได้ไหม
คือดีเลย
อาจจะนิดนึงครับแต่ว่ามีรายละเอียดครับ
คือดีเลยครับ texture คือแบบคือมันเหมือนผมว่าเดาจริงๆอันนี้มันคือเกรด SR เลยนะ คุณภาพของการ์ด
อืม ก็ อุ้ย พลาดนะฮะ
เท่ากับว่าเราจะไอซองนี้เราจะต้องเจอ ไอนี้อีกใบหนึ่ง
AR
AR อีกหนึ่งใบ
มินิริวครับ
ตามร่าง3เองมา
ไม่ น่าธนปากอสนะฮะ เฮ้ยอันนี้เหมือนมีคนไปนั่งทำเด็กเรียกฝูงวัวอยู่นะฮะ
เรียกได้เหรอครับ
<laughs> มันมีอีกร่างหนึ่งด้วยฮะนี่โอกระป๋องนะฮะ
โอกระปอง หรือเราจะหลุด rate ไม่ได้ AR
เอ้าไม่ได้สิ
โอ้โหคือเราการ์ดเรากลายเป็น rate ธรรมดาไปครับผม
ยังเหลืออีกซองนึงนะ
เอาเหรอโอ้ยตกใจ
เหลืออีกซองนึงเหลืออีกซองนึง
ผมคิดว่าหมดแล้ว
ยังมีอยู่ขอต้องได้ ERC
AR หน่อย จัดมา นี่ล้างหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ นี่มาเป็นเทพเนาะ
ของนันจโม ก็เป็นอีกหนึ่งเทรนเนอร์ที่คน
นี่ไงคู่กันเลยใบนั้นแค่นี้ก็สวยแล้วนะผมชอบนะไปวางคู่กัน
สวยแล้วสวยแล้วอุ้ยนี่ไง
อุ้ย
AR
ก็ สวยไหมสวยฮะแต่ว่า
เป็น ตัวนี้เป็นผมตัวที่ผมไม่อยากได้ที่สุดเลย
มันดูไม่เด่นเนาะ
น้องนั่งชิลอยู่บนหลังคา
นี่โคแบทนะฮะ
ก็เป็นตาม rate ที่เราคาดไว้ถ้าเกิดสมมติเราได้
บอกไว้
AR เนาะเราได้ SAR เราก็จะได้เป็นการ์ดฮิตทั้งหมด6ใบ
ก็ยังดีที่ได้ SAR มาเนาะ1ใบขั้นต่ำ ในกล่องนี้ SR ของเรา
นี่ก็คือฮิตทั้งหมดของเราในกล่องนี้
แต่ผมไม่รู้ว่าเก่งไหมนะ เอฟเฟกต์
แต่สวยอะ
เพราะว่าเอฟเฟกต์มันเหมือนกับเป็นเอฟเฟกต์ไม่ตายอะฮะ
อ๋อคือโดนตีไม่ตาย
โดนตีแล้วจะแบบทอยเหรียญว่าทอยได้ไหมทอยได้ก็ไม่ตายเลือดเหลือ
ถ้าทอยไม่ได้ก็ตาย
10 ใช่ฮะซึ่ง อาจจะดูแปลกๆสำหรับการ์ดร่างเมกา
นี่6ใบที่เราได้มาก็ ถือว่ากล่องนี้คือ rate ดี
SAR เนาะ
แต่แค่อาจจะไม่ตรงใจ
ไม่ได้แบบใบที่เราตั้งเป้าไว้เท่าไหร่
เดี๋ยวเรามาแยกฟอยล์ให้คุณผู้ชมดีกว่า ว่าฟอยล์กับไม่ฟอยล์มีกี่ใบ ช่วยกันแยก
ตามจริงก็เดี๋ยวก็คงก็เอาไปใส่ซองแหละฮะ พวกนี้เนาะ
ใช่พวก
ไม่อยากจะวางไว้เลยผมขอ มีอะไรมาซ้อนไหม
นี่
ขอวางไม่อยากวางโต๊ะ
เพราะว่าพวกนี้เราจะเก็บใส่แฟ้มของเรากันอยู่แล้ว ของผม16ใบ
ของผม17
17ก็ตก30ใบอ่ะฟอยล์อ่ะ คือถ้าเกิดเปิดแพ็คนี้ก็คือได้ใบฟอยล์ไปเก็บในแฟ้มเยอะเลย
น่าจะไม่ครบ ใช่ เราลองเอาไอ้นี้มาคู่กันไหม
อ๋อได้
เดี๋ยวจะอยู่ฝั่งนู้นอันหนึ่ง ไปแรกๆหรือเปล่า
นี่ดูมันแค่นี้
แค่นี้ก็สวยแล้ว
ก็สวยแล้วครับ
ใช
โปเกมอนขอ่ง N ใครเป็นแฟนภาค
คู่กัน
XY ผมบอกเลยต้องจัด
เฮ้ย แบ็คไวท์สิ
เอ้ยแบ็คไวท์ต้องจัด
โอ้ยเขาเอาเทพประจำภาคมาโชว์ให้คนดูขนาดนี้โอเค
ขออภัย ป่ะเก็บแล้วเดี๋ยวเราลุยกล่องต่อไปฮะ
โอเคครับก็ต่อมากล่องที่2กัน
ขอ
นี่เลย
SAI คิดหนึ่งอ่ะคุณก่อนเลย
อยากได้
5ซอง
ได้ลองฉีกมั่งเนาะ เรียบร้อยแล้ว ฉีกมาก็ไม่ดีแล้วหลุดมาเป็นแถบเลยนะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้หลุดมาเป็นแถบก็ เราก็ได้นะ
ผม5ซองก่อน อนุญาต
เราก็ได้นะ
5โอเค
นี่วางไว้นี่ก่อน
เฮ้ยหรือเกินอ๋อถูกแล้ว5ซอง
MUR MUR
ขอกดแพ็คนะ
กดแพ็ค กดแพ็คแล้ว MUR
กดแพ็คก็โอเคแล้วจริง ยากกว่า MUI อยู่ผมว่า
จริง
ครับ
โลตรอมใบนี้ผมชอบน่ารัก
โรตอมแฟน เอนตี้อีกใบหนึ่งฮะ อันนี้ได้เอาไปเล่นเผื่อได้เล่นนะการญี่ปุ่นถ้าอ่านออก
ถ้าอ่านออก ปิ๊ปปี้ของริเลีย
ก็นี่ครับ นี่นะใบใช้หมดเลยเนาะข้างหลังตามจริง
แต่ก็สวยคือญี่ปุ่นมันจะได้ความแบบคลาสสิก OG นิดนึง เพราะว่ามันเป็นการ์ด่ภาษาแบบแม่ของตัวโปเกมอนนั่นแหละ
ใช แล้วก็ด้วยบางคนเนาะอย่างผมก็มองว่าตัวอักษรญี่ปุ่นมันก็สวยนะ ก็แบบเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็มีเอ็น
ขอร้อง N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 
เราจะได้ AR ที่เราต้องการกันจริงๆหรือเปล่านะฮะ
สักใบอ่ะผมไปดูคนอื่นมามีคิวนี่ฮิตมากเลยนะ
เฮ้ยหรอเขาได้เยอะหรอ
ครับ ใช่
ทำไมเราไม่ได้อะผมอยากได้อะ โอ้โหโทเกคิสนะครับ
โอ้ย ตัวนี้เอาจริงตัวนี้สวยอ่ะตัวนี้รับได้
สวยใช่ก็ สวยมากนะแต่ว่า140จะเล่นได้ไหมเลือด
ไม่น่านะ
แล้วก็เจเนเซนะครับ
สวยครับโทเกคิสใบนี้ สวยสวย
โอเค
ใครเป็นโปเกมอนแฟนโปเกมอน gen 1อ่ะผมทุกว่าคุณเห็นโทเกคิสคุณควรดีใจนะ เพราะในที่สุดโทเกปี้มันก็
โตเนาะ
โตสักที อยู่กับคาซึมิมาโคตรนาน
ก็ดูทรหดเนาะเริ่มมามีเป็นไข่ แล้วก็คาอยู่ที่ร่างสองที่เหมือนกับว่าโตไม่เต็มวัยสักทีจนมาเจนหลังๆถึงจะได้เนาะ
ใช่
หน่อยแบบนะฮะ ชาเลียม อันนี้ AR ก็สวยนะ
อืมใช่ใช่ใบนี้เห็นอยู่สวยครับ สวยสวยเลย
โอเคโคนะฮะ ใกล้ละ ยังอันนี้ starter CA
สวยมาก คือ
รอร่าง Mega ของเขาได้เลยคุณอาจจะไม่ได้ใช้ใบนี้แล้วก็ได้
อ้าวเหรอ
ใช่ฮะเพราะว่าด้วย mechanic Mega เนาะก็จะเป็นเหมือนกับว่าข้ามร่าง แบบก่อน
อ่าร่างสามใช่ใช่
Mega ไปเลย
ไม่งั้นมันจะ summon ยาก
ลูคาริโอนะฮะก็
เป็นของ แพ็กเก่า ซึ่งมันจะเอามารวมๆด้วย
เอาไปเล่นกันเองผมเอาไปใช้ได้ไหม
ได้ได้
ผมผสมไทยกับญี่ปุ่นได้ไหมผมอยากได้อีกใบหนึ่งพอดี
ได้ ได้ได้ งั้นถ้าผมได้เซอร์ไนท์ผมก็ขอผสมเหมือนกันนะ
ได้เราเล่นกันเองเราชิวๆ แต่ลงทัวร์นาเมนต์นี่น่าจะไม่ได้นะฮะของไทยก็น่าจะต้องภาษาไทยอย่างเดียว
ใช่ คือการ์ดไทยเอาไว้เล่น
ใช
สะสมไป่ภาษาอื่น แต่แนะนำสะสมภาษาที่ตัวเองชอบดีกว่า อย่าไปหวังกำไรเยอะ
ใช่ โอเค ผมได้ AR ใบเดียวเองเหรอทำไมผมเปิดได้ เพื่อจัง
คุณอาจจะมา
อุ้ย
อีนี่ให้ไม่มีกิว
ห้ามใบนี้ผมแยกก่อนเลยได้ไหมถ้าไม่ได้ AR ผมยึดก่อนเลย
ได้ได้ อาเทนาอันนี้อีกใบหนึ่งที่เรามีอ่ะ
ปึ๊บ คัมบิกอน
มันไม่ได้เป็นฟลอยด์ธาตุ
เอาคุณจำได้ใช่ไหมว่าเปิดมาแล้ว
นั่นหมายความว่า
มีทุกใบเหรอ
ทุกใบมีโอกาสเป็นฟลอยด์ธาตุอุ้ย
โอ้ยเก็บกันเละเทะอุ้ย item ครับ
item หรือคน
item มันเป็นกรอบแล้วอะ item แล้ว
โอ้นาฬิกา
ก็พอเป็น item เป็นภาษาญี่ปุ่นก็จะอินน้อยหน่อยนะฮะ
ใช่เพราะเราไม่รู้มันคืออะไร คุณได้ item บ่อยมากเลยนะ
ใช่ นี่ไงใบที่คุณ
อย่า SAR ใบนี้ผมขอร้อง
ใบที่คุณชอบเลย
อย่ามา
ผมขอดูประวัติศาสตร์ตัวเองก่อนนะว่ามีอีกหรือเปล่า
ใบนี้ผมว่า clean นะ
หรอทำไมผมเห็นตรงนี้อีกแล้วอ่ะ
เออ ผมเห็นด้วยเหมือนกัน หรือว่าจริงๆ item คือเขาไม่เน้นคุณภาพนะ
เหมือนเห็นแบบจุดนิดนึงตลอดเลย
ใช่
item
ก็ถือซะว่ามันมาพังที่ item ก็ดีกว่าไปพังที่การ์ด rare ใบอื่นแล้วกันฮะ
อุ้ยผมจะไม่ได้ลุ้นอะไรเลยเหรอ ไม่ได้แบบ คิดใหญ่ๆได้ <laughs> ใบเดียวเองเหรอ ใบนี้ก็มีนี่ใช่ใบนี้ไหมนะหรืออาจจะเป็นร่างวิวัฒนาการนะฮะที่เป็น AR
เฮ้ยเป็นอูฐหรือเปล่า
พูดเหรอ
ไอตัวอูฐอะอูฐเจน3อะ
ทำไมผมเห็นเหมือนมี2ใบ
อ๋อเหรอเออใบนี้ก็มีใช่ใช่ใช่
ได้คอยนะฮะ อันนี้มีได้ไปแล้ว น่าจะเป็นใบนี้
ใช่
ใช่ไหม ไม่เหมือนออกบ่อยนะจะครบ4ใบแล้วนะใบนี้
สวยด้วย
อุ้ย MA ฮะเขียวเขียว
MA สีเขียว
MA สีเขียวฮะ ใครจำเลขได้ก็จะรู้แล้วซึ่งผมจำไม่ได้
เราก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่เซอร์ไนท์ก็มีโอกาสโอ้ โอ้
<laughs>
โอ้
ใบชอบของคุณเลยนี่
โอ้ ไม่
เดี๋ยวนะ เฮ้ยผมเห็นอะไรแปลกๆอันเนี้ย มันไม่ใช่สัญลักษณ์ธาตุ
อ๋อเป็นโปเกบอล
แต่มันเป็นบอลอะไรไม่รู้อะ
แสดงว่ามีบอลอุ้ยแพ็คนี้น่าเปิดนะคือเก็บได้ทุกใบต่อให้คุณได้ใบซ้ำ คุณก็ยังได้ ลุ้นไอ้พวกฟอย
เราค่อนข้างข้ามใบนี้นะฮะเพราะว่าไม่ได้ตรงใจใครเท่าไหร่
ช็อกเลยครับเนี่ย skill มันช็อกผมช็อกเลยแม่งแรงจัด skill นี้
เนี่ยฮะ disaster shock นะเรียบร้อยเลย
อ้อ ช็อกเลย
อ่ะ
ใส่ให้น้องหน่อย
รบกวน ใช่
พอน้องก็ถือว่าเป็น
ใช่ผมเก็บหมดนะอย่างน้อยมันดีได้ detail ไง detail การ์ดมันดี
แต่สวยทั้งเรายอมรับว่าทำมาสวยหน่อยแต่แค่ ตัวมันไม่เท่อะ ก็ต้องยอมรับนิดนึง เว้ยผมแล้ว5 ซอง นะผมฝากคุณ
ได้ มาเลย
มาเริ่มทีละซองเลยของผม ผมยังมี
สอง
AR อีก2ใบในสล็อตแล้วก็นั่นแหละ
ขั้นต่ำ SR ไหมสักใบหนึ่งต้องเป็นโปเกมอน
SR มีใบนี้แล้ว
หรอโปเกมอนกับ item ไม่แยกแล้วหรอ
น่าจะไม่แยกลองดู ชุบ
อุ้ย โรสเลตชิโรนะนะฮะ
อุ้ยมินิก็สวย การชิโรนาเยอะมาก
อันนี้ก็เก่งอุ้ย
ซ้ำ
เนี่ยได้คนละใบแล้วฮะเรียบร้อย
ซ้ำ มาคู่กันซ้ำ ซึมการ์ด AR มีเป็นร้อย ออกซ้ำ
จะไม่ได้ใบที่เราชอบกันจริงๆหรอ
เออสักใบนึงอ่ะ ไม่นะ อย่าเพิ่งตัดโควต้าขอใบใหม่ๆก็ได้ น้องใบนี้ AR
นี่นะครับ
มาชิมาชิระ อ๋อใบนี้ก็สวยครับ ตอนแรกเนี่ยผมอ่านอันเนี้ยแล้วเป็นการ์ดรูปผู้หญิง ผมมีอะไรฮาๆให้ฟัง มันเขียนว่า EX ใช่ป่ะ เข้าใจแหละ มันคือโปเกมอน EX ของ N
N
แต่ว่าอันเนี้ยผมคิดว่าแฟนเก่า N หรือเปล่า เพราะมันเป็นการ์ดผู้หญิง
<laughs>
ดูหน้าตามันก็น่าจะร้ายอยู่นะไอ N เนี่ย
รู้สึกใบเนี้ยเป็นใบที่เหมือนอารมณ์คล้ายๆ Exodia ของยูกิมั้งแบบต้องรวมๆเยอะๆแล้วจะแบบเก่งขึ้นอะไรเงี้ย
จะเก่ง อ๋อ ได้ฮะ
เหมือนแบบเป็นเทค แบบเฉพาะทางเนาะ AR 1ใบกับ SR ขอมี SR แล้วกันจะได้ลุ้นหน่อย
ขอร้อง ขอร้อง โปเกมอน ชึบ ชึบ ผมว่า เราต้อง มาเหอะ
ขอใบที่เราเล็งๆกันซะหน่อย
ใช่
มันจะน่าเจ็บใจตรงที่เราไม่ได้ใบที่เราเล็งเลยเนาะ
สักใบอ่ะ
เฮ้ย โดราเพา
โดราเมชิยะก็มี โดราเพาก็มีเนาะในเด็กนี้
อุ้ย ผมเห็นใบใช้ของผมแล้ว2ใบ
แพ็คสุดท้ายครับ แพ็คสุดท้าย last
อย่างนี้มันก็ AR แล้วสิ
แต่อาจจะกดแพ็คหรือเปล่า
ถูกไหมเพราะว่า ส่วนใหญ่น่าจะเป็น AR แล้วนะ เพราะว่า AR มันสล็อตไม่ทำนี่
ใช่ แต่ว่ามีโอกาสออก AR กับ SAR พร้อมกัน
พร้อมกันได้ด้วยอันนี้ไม่รู้
อย่าบอกนะใบนี้แบบหลุดเลทอะได้แค่2ใบอะ
ส่งเคมนะเฮ้ย
โอ้
ก็
มาครบ
ไม่ ใช่
มาครบ
อาจจะไม่ใช่ใบที่ต้องการแต่ว่าถ้ามาครบอย่างนี้ก็เก็บคู่กันได้
ก็ได้อยู่นะเป็นสตอรี่ได้อยู่
เก็บคู่กันได้อยู่นะฮะ
เอาจริงแอบผิดหวังเล็กน้อย ถึงจะได้ SAR ก็เถอะ
อาจจะไม่ได้ผิดหวังที่เลทเนาะแต่ผิดหวังที่
ใช่
ไม่ได้ใบที่เรา
ต้องการ
ต้องการสักเท่าไหร่
ซึ่งนี่คู่กับน้องใบนี้ก็
นี่ไม่ได้ใส่ top load เนาะ
สวยดีนะ กลางวันกลางคืน
ใช่ คู่กัน
ก็ตามนั้นฮะ แตกพ่าย
ใช
เรียง่ให้ดูที่เราได้มา อันนี้ของเดี๋ยวให้ดูของบล็อก2ก่อน คือบล็อก2เนี่ยมันจะไม่มี SAR เห็นไหมครับ มันจะได้คิดแค่5ใบต่างกับบล็อกแรกที่เรามี SAR เราได้คิด6ใบ
เนาะเพราะว่า ก็เหมือน item เนี่ยผมว่า fix แหละ
1ใบ
item ต้อง fix
คือเนี่ยถ้าได้ไปเนี้ยเราได้ SAR rate เนี้ยเราก็จะได้
นี่หรือว่าบล็อกมันไม่มีโปเกมอน
การ์ดเพิ่มอีก
rate SR นะ
น่าจะไม่มี
แล้วเทรนเนอร์สรุปเทรนเนอร์มันยึดกับ rate ของอะไรกันแน่เนี่ย
เห็นรู้สึกว่ายึดกันเลย item มั้ง แต่เราไม่เคยได้เทรนเนอร์เลย
ไม่เคยได้เลยใช่อยากได้เทรนเนอร์มาก
เอาเป็นว่า ผมว่านะ ผมพูดเลย ไม่จบแค่นี้ พกไม่ได้เลย
<laughs> ครับ ค่อยมาดูกันว่าเราจะตามล่ากันต่อหรือเปล่า
อยากดูคลิปต่อไปก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย บอกเลยว่ามาแน่ครับผมยังไงก็คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมันทีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ